ลองมองลงไปที่ฝ่ามือของคุณตอนนี้ ถ้าคุณเห็นลายมือกากบาท ไม่ว่าจะอยู่ตรงเนินพระพุทธเจ้า ตรงกลางฝ่ามือ หรืออยู่ใกล้เส้นบุญบารมีใด ๆ ก็ตาม ขอให้คุณตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยน และโชคใหญ่ที่รอคอยกำลังไหลเข้าหาคุณแบบไม่หยุด หมอดูดังทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นสายญาณ สายพลัง หรือสายโหราศาสตร์ต่างพูดตรงกันว่า ลายมือกากบาทไม่ใช่ของธรรมดา มันคือสัญลักษณ์ของคนที่ฟ้าคัดเลือกมาแล้วว่า จะมีเหตุการณ์สำคัญในชีวิตที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นแบบก้าวกระโดด หลายคนเกิดมาลำบาก หลายคนเจอเรื่องหนัก หลายคนถูกทดสอบมากกว่าคนทั่วไป แต่เชื่อเถอะ คนมีเส้นกากบาทบนมือรอดทุกครั้ง และยังกลับมาแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมทุกครั้งด้วย เพราะนี่คือ ดวงของผู้มีผู้คุ้มครอง ดวงของคนที่ยิ่งล้ม ยิ่งรวย ยิ่งเจอปัญหา ยิ่งได้โชค เหตุผลที่โชคใหญ่กำลังเข้าสู่ชีวิตคุณ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่พลังบุญเก่าเริ่มตื่นขึ้น ดวงของคนลายมือกากบาทกำลังกระตุกขึ้นอย่างแรงทำให้3สิ่งต่อไปนี้เป็นจริงกับหลายคน 1. เงินที่หายไปจะเกิดมา บางคนมีเงินค้าง เงินติดหนี้ เงินสูญหายหรือถูกโกง จะมีเหตุให้เงินเหล่านั้นกลับคืน หรือได้เงินก้อนใหม่มาแทน 2. โชคลาภทางเสี่ยงโชคเปิดกว้าง บารมีที่คอยอุ้มคุณกำลังส่งสัญญาณ หลายคนจะเริ่มมีลางสังหรณ์เห็นเลข ฝันแม่น หรือมีเหตุให้ได้เลขแบบไม่น่าเชื่อ 3. การงานจะมีจังหวะให้สำเร็จ ผู้ใหญ่เริ่มเมตตา อุปสรรคที่เคยติดขัดจะคลี่คลาย เหมือนมีคนผลักคุณจากข้างหลังให้ก้าวไปข้างหน้าเร็วขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังผลักดันคุณ มีคำกล่าวของหมอดูสายญาณว่า ผู้มีเส้นกากบาทคือคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเตือน คอยดึง คอยดันอยู่เสมอ ช่วงนี้คุณอาจสังเกตว่า บางคืนฝันแปลก บางวันอยู่ดีๆ ก็ได้กลิ่นธูป บางครั้งมีโชคเล็กๆ แบบไม่คาดคิด หรืออยู่ดีๆ ก็รู้สึกอยากเริ่มต้นสิ่งใหม่ อย่ามองว่าเป็นเรื่องบังเอิญ เพราะนี่คือสัญญาณว่า เขากำลังจะให้คุณขึ้นชั้นอีกขั้นหนึ่งในชีวิต ตั้งแต่นาทีนี้ชีวิตคุณจะเปลี่ยน ถ้าคุณฟังมาถึงจุดนี้ ให้รู้ไว้เลยว่า พลังงานใหม่กำลังจะเปิดประตูให้คุณ ต่อจากวันนี้เป็นต้นไป จะมีสิ่งดีๆ เกิดขึ้นกับคุณแบบต่อเนื่อง โดยเฉพาะ 3 เรื่องนี้ 1. จะมีคนยื่นโอกาสให้ งานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ ลูกค้าใหม่ สิ่งที่คุณรอคอยจะเริ่มปรากฏ 2. จะเจอเงินจากทางที่คุณไม่เคยคิด รายได้เสริม ช่องทางพิเศษ หรือเงินก้อนแบบฟลุกๆ 3. จะมีโชคใหญ่เข้าหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เงิน ความรัก หรือเสี่ยงโชค ดวงคุณกำลังเปิดแบบเต็มที่ในช่วงนี้ จำคำนี้ไว้ให้ดี คนลายมือกากบาท ยิ่งศรัทธา ยิ่งสำเร็จเร็วขึ้น แม้คุณจะมีโชคใหญ่ แต่มีข้อเดียวที่ต้องระวัง หมอดูชื่อดังเตือนตรงกันคือ ห้ามโกรธแรง ห้ามอาฆาตแรง เพราะคำพูดของคุณศักดิ์สิทธิ์มากกว่าคนทั่วไป พูดดีได้ดีเร็วกว่าใครแต่ถ้าพูดไม่ดี พลังจะย้อนกลับมาที่ตัวคุณเองก่อนเสมอ ดังนั้นให้เลือกพูดดี เลือกคิดดี โชคจะวิ่งเข้าหาคุณแรงขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่า ก่อนปิดคลิปนี้ ให้คุณท่องตามในใจช้าๆ ขอให้บุญเก่าของข้าพเจ้าตื่น ขอให้ทางรวยเปิด ขอให้โชคใหญ่หลั่งไหลเข้ามา ตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไป เมื่อคุณตั้งจิตแบบนี้ พลังที่คุ้มครองคุณจะทำงานทันที และถ้าคุณอยากให้พลังนี้เกิดผลเร็วขึ้น ให้กดแชร์คลิปนี้ออกไป เพราะการแบ่งปันคือบุญที่ส่งผลไวที่สุด
คุณกำลังฟังสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะในวินาทีนี้ บุญเก่าของคุณกำลังถูกปลุกขึ้น คำที่คุณกำลังจะพูดตามต่อไปนี้ คือถ้อยคำเปิดประตูบุญ ที่จะปลุกแรงศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณให้ตื่นขึ้น โดยเฉพาะผู้ที่มีลายมือกากบาทบนฝ่ามือ คนที่มีลายมือกากบาทไม่ได้เกิดมาเพื่อธรรมดา คุณเกิดมาพร้อมพลังลึกซ่อนอยู่ บางครั้งชีวิตคุณอาจเหนื่อยกว่าใคร ล้มเหลวหลายครั้งกว่าจะยืนขึ้น แต่เชื่อเถอะ ทุกล้มเหลวคือการสะสมบุญ ทุกๆคือการขัดเกลาจิต เพื่อให้วันนี้ช่วงเวลาที่ฟ้าจะเปิดให้คุณ ได้เดินเข้าสู่โชคลาภเงินทอง และความสำเร็จ ตอนนี้ขอให้คุณหายใจลึกๆ ตั้งใจฟัง ตั้งใจรู้ แล้วกล่าวตามนี้ในใจ หรือออกเสียงเบาๆ ข้าพเจ้า ขอปลุกบุญเก่าของข้าพเจ้า ให้ตื่นขึ้นตอนนี้ ขอให้ชีวิตข้าพเจ้า เบิกบาน สว่าง และมีโชคลาภไหลเข้ามา เพียงเท่านี้ คุณได้เชื่อมกับแรงบุญเก่า ที่เคยทำไว้หลายภพหลายชาติคำสวดสั้นๆ แต่มีพลังนี้ เหมือนเป็นตัวปลดล็อกพลังงานด้านดีในตัวคนลายมือกากบาท กากบาทบนฝ่ามือ เป็นเครื่องหมายของคนที่มีแรงบุญเดิม เมื่อเอ่ยถ้อยคำนี้ทุกวันจะเกิด 3 อย่างคือ 1. ใจสงบและนิ่งขึ้น 2. โชคลาภเล็กๆ จะเริ่มไหลเข้ามา 3. เงินที่เคยติดขัดจะเริ่มขยับและคล่องตัวขึ้น ตำราดูลายมือโบราณกล่าวว่า กากบาทบนฝ่ามือ คือสัญลักษณ์แห่งผู้ถูกเลือก ผู้ที่ผ่านภพชาติมามาก และมีพลังจิตสูง จึงไม่แปลกที่ชีวิตคุณ หลายครั้งจะไม่ธรรมดา มีทั้งเรื่องเหนือธรรมชาติ โชคแรง ทุกแรง แต่เมื่อบุญเก่าถูกปลุก ผลบุญจะกลับมาแรงกว่าคนทั่วไปเป็นเท่าตัว เหมือนแม่น้ำที่ถูกเปิดเขื่อน หลับตาแล้วจินตนาการภาพแสงสีทองล้อมรอบตัวคุณ แสงนั้นคือบุญเก่าที่คุณเคยทำไว้ ค่อยๆ เพิ่มความสว่าง และเปลี่ยนความหนักในใจให้เบาขึ้น ถ้าคุณรู้สึกอุ่นๆในหน้าอก แปลว่าพลังบุญกำลังทำงาน เมื่อบุญเก่าตื่นแล้ว ต่อด้วยคำอธิษฐานสั้นๆ เพื่อให้โชคลาภไหลเข้ามาไม่หยุด ขอให้พลังแห่งบุญนำพาเงินทอง โชคลาภและโอกาสดี เข้ามาหาข้าพเจ้า อย่างต่อเนื่อง ไม่ขาดสาย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สาธุ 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 แต่จำไว้อย่างหนึ่ง คนมีกากบาท บนฝ่ามือยิ่งคิดดี บุญยิ่งขยาย ยิ่งพูดดี เงินยิ่งเข้ามา ยิ่งไม่โกรธ ไม่เกลียด โชคยิ่งเปิดทาง นี่คือกฎของคนที่มีสัญลักษณ์พิเศษนี้ ภายใน 3-7 วันหลังจากนี้ คุณจะเริ่มเห็นสัญญาณ เช่น ได้ข่าวเรื่องเงิน มีคนโอนเงินเข้ามาแบบไม่คาดคิด เจอบุคคลที่ให้โอกาส หรือมีรายได้เสริมแบบกระทันหัน นี่คือผลของพลังบุญที่ถูกปลุก เพื่อให้ผลบุญเดินหน้าเร็ว ให้ทำ3อย่างนี้ทุกเช้า 1. พูดประโยคปลุกบุญ3ครั้ง 2. ไหว้มือแนบอก10 วินาที ตั้งจิตขอบคุณ 3. ทำดีเล็กน้อยให้ใครสักคน ไม่ว่าจะคำพูดดีๆ หรือการช่วยเหลือเล็กน้อย เพียงเท่านี้ พลังบุญจะขยายเป็นทวีคูณ และในตอนนี้ ขอให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้ฟังคลิปนี้ เพราะความบังเอิญ แต่เพราะถึงเวลาแล้วที่บุญเก่าของคุณจะถูกปลุกให้ตื่น เพื่อส่งคุณเข้าสู่ความสำเร็จ ความสว่าง และโชคลาภที่ไหลเข้ามาแบบไม่หยุด ขอให้บุญเปิดทาง ขอให้เงินทองไหลมา ขอให้ชีวิตคุณเบิกบาน สาธุ สาธุ สาธุ
ถ้าคุณเปิดมาเจอคลิปนี้ จงรู้ไว้เลยว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือแรงดึงดูดจากบุญเก่า ที่กำลังจะปลุกชีวิตคุณให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง เพราะคนที่มีลายมือกากบาทบนฝ่ามือ ไม่ว่าจะอยู่ตรงกลางมือ ใต้เส้นสมอง หรือเส้นวาสนา ทุกตำแหน่ง ล้วนหมายถึงผู้ถูกเลือก คุณไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นคนที่ฟ้าส่งลงมาเพื่อสร้างบุญใหญ่และรับทรัพย์ใหญ่ หมอปลายพรายกระซิบเคยกล่าวไว้ว่า คนที่มีกากบาทบนฝ่ามือ ไม่ได้เกิดมาเพื่อความจน แต่เกิดมาเพื่อใช้กรรมและรับพร และเมื่อถึงเวลาที่แรงบุญของคุณตื่นขึ้น ทุกอย่างในชีวิตจะเริ่มเปลี่ยน จากคนที่เคยล้มเหลว จะเริ่มมีช่องทางใหม่ จากคนที่เคยติดขัด จะมีคนยื่นมือช่วย จากคนที่เคยขาด จะเริ่มมีเข้ามาแบบไม่หยุด และปีพ.ศ. 2568 ถึง 2569 คือช่วงเวลาทองของคนลายมือกากบาท พลังบุญเก่าที่คุณเคยทำไว้ จะเริ่มส่งผล สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาโชคก้อนใหญ่เข้ามาในชีวิต บางคนถูกหวย บางคนได้งาน บางคนเจอผู้มีพระคุณ บางคนมีโอกาสร่ำรวยแบบไม่คาดคิด แต่มีสิ่งหนึ่งที่หมอหลักเตือนเอาไว้ว่า บุญเก่าจะทำงาน ก็ต่อเมื่อเราปลุกบุญใหม่ทุกวัน ดังนั้น ถ้าคุณฟังคลิปนี้อยู่ ขอให้คุณตั้งจิตกล่าวในใจว่า ข้าพเจ้าขอน้อมนำแรงบุญทั้งปวง ขอให้ชีวิตข้าพเจ้าพ้นทุกข์พ้นภัย พลิกจากจนเป็นรวย จากมืดเป็นสว่าง จากล้มเหลวเป็นสำเร็จ ขอให้บุญนี้เปิดทางแห่งโชคลาภและความสุขความมั่งมีถาวร แล้วอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธ พระแม่ธรณี หรือเทพที่คุ้มครองคุณ ตั้งแต่วันนี้ไป ให้คุณเปิดฟังคลิปนี้ทุกวัน ก่อนนอน หรือหลังตื่นนอน เพื่อให้พลังเสียงศักดิ์สิทธิ์ ปลุกพลังบุญในตัวคุณให้ทำงาน เพราะทุกครั้งที่คุณฟัง จักรวาลจะบันทึกพลังศรัทธาไว้ และส่งแรงดึงดูดให้โชคลาภ เงินทอง และโอกาสใหม่ ไหลเข้ามาหาคุณอย่างต่อเนื่อง หมอปลายังบอกอีกว่า เมื่อคนลายมือกากบาทมีศรัทธา พลังบุญจะทำงานเร็วกว่าคนอื่น10 เท่า แปลว่า หากคุณเชื่อจริง ลงมือจริง ตั้งจิตอธิษฐานจริง ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณเจอคลิปนี้ แต่เป็นสัญญาณจากฟ้า ที่กำลังบอกว่า ถึงเวลาแล้วที่คุณจะรวย ถึงเวลาแล้วที่แรงบุญของคุณจะเปิดทาง ถึงเวลาแล้วที่ชีวิตของคุณจะเปลี่ยน คืนนี้ก่อนนอน ให้หลับด้วยใจสงบ แล้วพูดในใจว่า ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นำพาโชคมา ขอบคุณบุญเก่าที่กำลังทำงาน ขอบคุณตัวฉันที่ไม่ยอมแพ้และพร้อมจะรับความมั่งคั่ง แล้วชีวิตคุณจะเริ่มมีสิ่งดีๆ เข้ามาแบบต่อเนื่อง เงินที่ไม่คิดว่าจะได้ จะได้ สิ่งที่รอจะมาถึง คนที่จากจะกลับ โชคจะหล่นทับอย่างไม่คาดฝัน ฟังคลิปนี้ทุกวัน เพื่อปลุกพลังบุญในตัวคุณให้ทำงาน เพราะศรัทธาคือกุญแจเปิดประตูโชคลาภ และความเชื่อคือแสงสว่างนำทางชีวิต จำไว้นะ คุณไม่ได้ฟังคลิปนี้เพราะบังเอิญ แต่เพราะฟ้าเลือกคุณแล้ว สาธุ ขอให้ทุกคำอธิษฐานของคุณสำเร็จเป็นจริง ขอให้บุญใหญ่เปิดทางแห่งความร่ำรวย และขอให้ชีวิตคุณจากนี้ไป มีแต่เงินหลั่งทองไหล โชคใหญ่ไม่ขาดสาย จงฟังซ้ำทุกวัน แล้วจะเห็นผล